พี่น้องชาววันพุธครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2565 เส้นทางดวงของชาววันพุธคือ The World คือโอกาสคือบรรยากาศคือสิ่งที่ดีๆนะครับใครที่กำลังรอคอยโอกาสนั้นอยู่ใครที่กำลังรอคอยการเปลี่ยนแปลงรอคอยความร่ำรวยต้องดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาววันพุธครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในวันพุธในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2565 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในวันพุธในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2565 จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไข มีอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1คือเรื่องของการงานนะครับชาววันพุธจะมีเส้นทางการงานดีหรือไม่ดีเรามาดูทาโร่ใบที่1กัน ทาโร่ใบที่1ในเส้นทางของการงานคือ Temperance นั่นคือการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบที่จะเป็นไปเพื่อสิ่งที่ดีกว่าเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเพื่อความรุ่งเรืองเพื่อที่เราจะก้าวพ้นจากปัญหาทั้งหลายทั้งปวงได้ ชาววันพุธมีโอกาสที่จะยกระดับตัวเองในอาชีพในหน้าที่ของการงานให้มีความมั่นคงต่อไปสำหรับคนที่รอคอยงานมีโอกาสที่จะได้งานเข้ามาสำหรับคนที่ต้องการความก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นก็แบบค่อยเป็นค่อยไปเรียนรู้พัฒนายกระดับตัวเองเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าท่านจะทำงานประจำเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานก็มีโอกาสที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองเติบโตต่อไปสู่ความมั่นคงได้หรือว่าท่านที่ทำงานส่วนตัวมีอาชีพอิสระไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนไหนก็ตามนะครับท่านยังมีโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองดีขึ้นมีงานเข้ามาตลอดมีงานใหม่เข้ามาตลอดมีการตกลงมีการเจรจามีการทำสัญญาค้าขายทำธุรกิจใหม่ๆเข้ามาตลอดเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็นอัศวินเหรียญอัศวินเหรียญก็มาคู่กับเรื่องของการงานนั่นคือการรอคอยการเงินที่ท่านมีโอกาสที่จะสมหวัง มีงานมีเงินมีรายได้มีผลประกอบการมีกำไรเงินก้อนที่ท่านรอคอยอยู่ท่านมีโอกาสที่จะได้รับนะครับงานกับเงินตีคู่มาด้วยกัน2อย่างนี้จะไปด้วยกันและโอกาสของความมั่นคงและก็โอกาสของความร่ำรวยก็เริ่มที่จะเป็นความจริงขึ้นมาสำหรับชาววันพุธนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับนี่คือเรื่องของการดูแลซึ่งกันและกันลูกน้องลูกหลานบริวารคนที่เรารับผิดชอบคนที่เราดูแลเกี่ยวกับหน้าที่การงานก็จะมีส่วนร่วมในการที่จะบุกเบิกพัฒนาการงานหน้าที่ต่างๆให้เกิดความมั่นคงต่อไปเป็นการเรียนรู้ร่วมกันด้วยนะครับสำหรับคนที่มีบทบาทมีหน้าที่ในการที่จะให้ความรู้อบรมไม่ว่าจะเป็นลูกน้องพนักงานลูกศิษย์ลูกหาหรือไม่ก็อาจจะเป็นพ่อแม่ที่ดูแลลูกหลานของตัวเองในการที่จะสร้างอาชีพต่างๆให้เกิดความมั่นคงต่อไปในอนาคตนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินทิศทางแนวทางของการเงินชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น10ไม้เท้า10ไม้เท้าคือโอกาสของการงานที่เติบโตมั่นคงขึ้นมีหน้าที่ในส่วนที่การรับผิดชอบบริหารงานที่มีความสำคัญมีความมั่นคงนี่คือส่วนที่สำคัญมากๆในการที่จะยก การเงินสถานะการเงินของชาววันพุธให้มีความมั่นคงต่อไปนะครับงานดีงานมั่นคงรายได้เสริมเข้ามาตลอดค่าตอบแทนดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงแบบอนาคตที่ดีมากๆด้วยนะครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่2กันนะครับเป็นเด็กถือดาบนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับจิตใจที่มุ่งมั่นกล้าหาญมั่นคงพร้อมที่จะทำงานพร้อมที่จะยกระดับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างรายได้ก็ยังเป็นส่วนสำคัญที่จะส่งให้ชาววันพุธมีความมุ่งมั่นมีการเติบโตมีแนวทางทิศทางที่ดีขึ้นในการที่จะสร้างอนาคตเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเรื่องของการเงินเป็น The World นะครับ The World คือโอกาสดีมากๆสำหรับชาววันพุธที่จะมีรายได้เข้ามาตลอดนะครับสร้างงานสร้างอาชีพการติดต่องานการจะมีรายได้หมุนเข้ามาตลอดมีบรรยากาศใหม่ๆของการลงทุนมีบรรยากาศใหม่ๆของการสร้างอาชีพเข้ามาด้วยงานดีเงินดีมีความมั่นคงพลิกวิกฤตได้คนที่รอคอยโอกาสแบบนี้นะครับอย่าท้อต้องมุ่งมั่นต้องเดินหน้าต่อไปแล้วโอกาสของท่านก็จะเป็นความจริงในการที่จะเติบโตต่อไปมีอาชีพการงานมีความมั่นคงขึ้นมาในเรื่องของการเงินมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามานะครับจะเติมเต็มเข้ามาแบบดีมากๆในช่วงเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาววันพุธนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของ ความรักเรื่องครอบครัวเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น2ถ้วยนะครับ2ถ้วยคือความสมหวังนะครับสมหวังในเรื่องของความรักเข้าใจซึ่งกันและกันคน2ฝ่ายคน2คนมาคุยกันเข้าใจกันตกลงกันได้ในเรื่องประเด็นของความรักดีเยี่ยมนะครับจะเห็นอกเห็นใจแล้วก็คือให้เกียรติซึ่งกันและกันคนที่รอคอยความรักแบบมั่นคงมีโอกาสแล้วนะครับพี่น้องชาววันพุธครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2กันนะครับในเรื่องของความรักเป็นเด็กถือ ถ้วยนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับลูกหลานบริวารส่วนที่จะเติมเต็มเข้ามาสำหรับคนที่มีครอบครัวมีลูกมีหลานมีบริวารที่ดูแลซึ่งกันและกันก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ครอบครัวของคนที่เกิดในวันพุธมีคุณค่ามีความหมายและก็มีความมั่นคงที่ดีมากนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นราชาดาบนะครับอันนี้จะมีเรื่องนิดๆหน่อยๆ เรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องบางครั้งนะครับอาจจะมีใครบางคนเอาแต่ใจตัวเองบ้างแต่อย่างไรก็ตามนะครับการแก้ไขปัญหาต่างๆยังอยู่ใน ช่วงเวลาที่สามารถจัดการปัญหาต่างๆได้นะครับไม่มีอะไรที่น่ากลัวไม่มีอะไรที่รุนแรงจนเกินไปจนเกินกว่าที่จะสามารถประคับประคองหรือแก้ไขได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 4 คือเรื่องของทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหาการสร้างงานสร้างอาชีพหรือว่าอะไรที่ จะเป็นสิ่งที่คอยแนะนำสำหรับคนที่เกิดในวันพุธในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่ 1 ในส่วนนี้นะครับเป็น Magician Magician คือบุคลิกภาพความรู้ความสามารถพลังงานพลังความคิดพลังของสติปัญญาที่มีอย่างเต็มที่สำหรับคนที่เกิดในวันพุธในช่วงเดือนพฤศจิกายนท่านจะนำมาใช้มาสร้างเป็นอาชีพการงานได้คนที่เป็นครูบาอาจารย์คนที่เป็นนักคิดคนที่เป็นศิลปินคนที่มีความรู้ความสามารถพิเศษด้านใดด้านหนึ่งท่านสามารถที่จะนำมาประกอบเป็นอาชีพได้สร้างเป็นรายได้มีการถ่ายทอดความรู้นั้นไปสู่คนอื่นได้ดีมากๆและก็มีโอกาสดีในการที่จะสร้างตัวตนขึ้นมาแบบชัดเจนขึ้นมาในรูปแบบที่ท่านถนัดนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่ดีมีโชคลาภมีสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาด้วยนะครับบางทีอาจจะมีเรื่องของสิ่งลี้ลับมิติมหัศจรรย์การเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆที่คนอื่นเขาไม่รู้เรื่องแต่ชาววันพุธสามารถที่จะเรียนรู้ได้ดีมากๆและก็นำมาถ่ายทอดได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของการเงินดีมากมีรายได้เข้ามาตลอดนะครับแต่ก็ยังอย่ามองข้ามเรื่องของรายจ่ายยังเยอะอยู่นะครับความรักก็อาจจะยังอยู่ไกลกันแต่ว่าอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่จะได้เจอกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น Star นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ Star มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นใครที่รอคอยงานรอคอยเงินรอคอยความรักมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับทุกอย่างเริ่มมีจุดเปลี่ยนที่ดีที่น่าพอใจที่จะส่งให้วงจรชีวิตของชาววันพุธมีความเปลี่ยนแปลงดีขึ้นจากสถานการณ์ที่ไม่ดีเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องความรักก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชินีไม้เท้านะครับราชินีไม้เท้าคือเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรก็ยังมีโอกาสที่ดีนะครับวันนี้ช่วงนี้ดีในเรื่องของการงานโดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษด้วยนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่ 13 เพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็นราชา ถ้วยนะครับราชาถ้วยคือเรื่องของบรรยากาศสร้างบรรยากาศชาววันพุธมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพบปะญาติผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำที่ดีๆหรือไม่ก็จะมีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองในการที่จะมีงานมีรายได้และมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2565 เส้นทางของการงานมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงจากจุดที่ไม่ดีจากจุดที่ มีแต่อุปสรรคไปสู่จุดที่ดีขึ้นมีความมั่นคงขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาสำหรับเรื่องของการงานคนที่รอคอยงานมีโอกาสจะสมหวังไม่ว่าจะสมัครงานไว้หรือว่าสอบแข่งขันเพื่อที่จะเข้าทำงานเพื่อที่จะเข้าเรียนต่อท่านมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับรวมทั้งอาชีพส่วนตัวอาชีพอิสระก็จะมีโอกาสดีในการที่จะมุ่งมั่นสร้างงานสร้างอะไรใหม่ๆเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นและก็จะมีงานเข้ามาตลอดด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งคนที่เป็นผู้บริหารคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนที่รับผิดชอบงานที่สำคัญก็จะเติบโตต่อไปมีอาชีพที่มั่นคงขึ้นรับผิดชอบเป็นผู้นำมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดเช่นเดียวกันนะครับคนที่มีลูกศิษย์ลูกหาก็จะมีโอกาสที่จะได้นำเรื่องราวถ่ายทอดแนะนำคำสอนทั้งหลายทั้งปวงไปใช้ให้คนเหล่านั้นได้สิ่งที่ดีๆต่อไปด้วยนะครับส่วนเรื่องของการเงินจะมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามานะครับใครที่รอคอยเงินอยู่มีโอกาสจะสมหวังนะครับพลิกวิกฤตได้ผ่านพ้นปัญหาเรื่องของภาระหนี้สินได้แก้ไขปัญหาของการเงินได้รายได้เริ่มหมุนเข้ามาตลอดนะครับมีเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยรวมทั้งมีเงินก้อนมีจำนวนเยอะๆเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องชาววันพุธครับประเด็นของความรักก็จะดีเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับมีความเห็นอกเห็นใจต่างฝ่ายต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันแม้ว่าจะมีปัญหาบางเรื่องบางอย่างให้ต้องสะสางจัดการแต่ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่สั้นสามารถแก้ไขได้ปรับเปลี่ยนได้มีความเข้าใจกันได้คนที่รอคอยความรักจะสมหวังนะครับนอกจากนี้ครอบครัวยังอบอุ่นเข้าใจมีลูกหลานบริวารเข้ามาสร้างคุณค่าสร้างความหมายของคำว่าครอบครัวให้ดีขึ้นมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับส่วนทิศทางแนวทางนะครับจะมีประสบการณ์ใหม่ๆประสบการณ์แปลกๆเรื่องของน่าเหลือเชื่อเรื่องของสิ่งมหัศจรรย์ความเร้นลับเข้ามาเกี่ยวข้องในวงจรชีวิตของท่านอาจจะได้เงินแบบฟลุกๆอาจจะได้เงินแบบเยอะๆแบบไม่รู้ตัวมีโชคลาภขึ้นมาแบบที่เราก็ไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับรอคอยการเปลี่ยนแปลงอยู่ใช่ไหมท่านมีโอกาสที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการงานการเงินความรักเกิดความมั่นคงต่อไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองได้และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ดีมากๆสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในวันพุธในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2565 มาครบทั้งเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูที่ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาววันพุธทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จมีความสุขมีความร่ำรวยมีความรักที่ดีและก็มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ